สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจหลังเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง SEA V.League ซึ่งในนัดที่ สอง ไทยก็เอาชนะอินโดนีเซียไปได้ สาม เซตรวดเช่นเคยนะครับ ตั้งแต่ช่วงนัดแรก คืออย่างที่ทราบครับว่าสนาม สอง เนี่ยเรามีคนที่หลายคนอยากจะให้ได้ติดสักที แล้วก็ได้ติดจนได้นั่นก็คือน้องยูฟ่าดลพรสินโพแล้วก็น้องใบเตยณัฐิมากุบแก้ว แล้วก็ในนัดที่เจอกับฟิลิปปินส์เท่านั้นนะครับทั้งสองคนทำผลงานได้ดีมากๆ ต่อเนื่องมาจนนัดที่ สอง ที่เจออินโดนีเซียก็ถือว่าทำผลงานได้ดี โดยใบเตยนัดแรกก็ทำเป็น top score เลยนะครับ ส่วนนัดแนะ ก็ยังไม่แน่ใจคะแนนต้องดูสถิติหลังเกมก่อน แต่ที่แน่ๆก็คือเท่าที่ดูนะครับก็คือทางตัวเซตเนี่ยเขาก็จ่ายหลากหลายมากขึ้นน้องก็อาจจะทำแต้มไม่ได้เยอะกว่านัดแรก ซึ่งในเซตแรกผมมองว่าน่าจะได้ หก หรือ เจ็ด แต้มนี่แหละ แล้วก็เซตสามเนี่ยก็ได้อยู่ในระดับหนึ่งเลย โดยรวมก็ทำผลงานได้ดี แต่เกมรับก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ส่วนยูฟ่านะครับต้องบอกว่าดีกว่านัดแรก จะมีช่วงช่วงแรกๆอาจจะหลุดบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงที่ ลงมาช่วยทีมในในในเซตในเซตแรกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็มีแกว่งๆบ้าง จากนั้นก็ทำได้ดีขึ้นได้ดีขึ้นแล้วในเซตที่สามเนี่ยโอ้โหจ่ายหลากหลายแล้วก็แหมจ่ายให้เดียฉลัดพรได้ตบเข้าเนื้อจริงๆรวมไปถึงแนนทัดดาวในในนัดแรกที่เจอกับทางฟิลิปปินส์เนี่ยก็จ่ายดีมากๆ ตรงนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าแฟนวอลเลย์บอลอาเซียนก็งงนะครับว่าอ้าวสองคนนี้มาจากไหน อย่างยูฟ่าเนี่ยอาจจะพอเห็นหน้าเห็นตามาบ้าง ก็คือสำหรับแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยในรุ่นเยาวชนที่ติดตามรุ่นเยาวชนด้วยครับอ่าเขาเขาคงจะพอเห็นหน้าเห็นตายูฟ่าบ้างแหละ อีกอย่างยูฟ่านี่ก็เคยไปเล่นที่ไปได้รับเชิญไปแข่งกับฟิลิปปินส์นะครับไปแข่งกับทางพวกสโมสรพวก high school อะไรของเขาที่ฟิลิปปินส์ในรายการเรบิสโกซึ่งตอนนั้นทีมนครนนท์วิทยาก็คว้าแชมป์มาเจอโซโลมอนด้วยนะครับสำหรับยูฟ่าก็ได้หวนกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งแต่แน่นอนนะครับว่าคนที่ดูแล้วจะ low profile มากๆเลย ไม่ค่อยมีข้อมูลก็คือน้องใบเตยณัฐิมากุบแก้วนั่นเอง คือแน่นอนว่าฝั่งฟิลิปปินส์อาจจะรู้จักยูฟ่าบ้างแต่ก็คงจะไม่เยอะแหละอาจจะลืมเลือน แต่ทั้งอินโดนีเซียก็คือทั้งอาเซียนนะครับ ทั้งอินโดนีเซียอาเซียนแล้วทั้งอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามก็งงๆนะครับ โดยก็มีคนมาคอมเมนต์บอกผมนะครับว่าแอดมินทางแฟนวอลเลย์บอลทางฝั่งเวียดนามเนี่ยงงเลยว่าใบเตยณัฐิมากุบแก้วแล้วก็ยูฟ่าดลพรสินโพเนี่ยเป็นใครหน้าออกแนวแบบว่าเหมือนชาวต่างชาติเลย โดยที่ใบเตยเนี่ยหน้าออกจะไปทางญี่ปุ่นสักนิดนึง ส่วนยูฟ่าเนี่ยก็หน้าเหมือนทางฝั่งเกาหลี <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมก็แปลกตาแล้วก็แน่นอนว่า จากความสดใหม่แล้วก็อาจจะยังไม่เคยมีใครเห็นฟอร์มมาก่อน โดยเฉพาะพวกตัวตบนะครับก็อาจจะต้องงงๆ แล้วก็ตัวเซตเนี่ยยูฟ่าแน่นอน ถึงแม้ว่าจะได้รับการสอนมาจากเจเจแต่ว่ามันจะมี character ของตัวเอง ดังนั้น ถ้าเรามีผู้เล่นที่มีสไตล์ใหม่ๆเข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ฝั่งตรงข้ามจับทางยาก ตอนนี้ก็เรียกว่าสร้างความงุนงงให้กับทางแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามได้พอสมควรเลยว่าไปเอาดาวรุ่งมาจากไหนอีกแล้ว แถมตีฉลาดด้วยนะครับสำหรับทางใบเตยณัฐิมากุบแก้วเนี่ยโอ้โหตีเลือกช่องจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนนี่ก็ตีได้หมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกแก้เนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึงคือ ถ้าเกิดว่าแก้แล้วไม่มีมุมเนี่ยยังไงซะมันก็ยาก แต่ถ้าเกิดว่ามันมีมุมให้แก้ก็พอไหวนะครับ อย่างที่เห็นว่าถ้ามันทัดได้ <laughs> ถ้าทัดได้ก็ทัดเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันทัดไม่ได้ก็คงต้องต้องแบบว่าปล่อยลูกนั้นไปตีให้มันพ้นๆไปอะไรอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีช่องเนี่ยเธอก็ตีลงเลย จริงๆต้องบอกว่าใบเตยเนี่ยต้องคือเป็นสายที่ตีหนักเหมือนกัน แล้วก็ตีเหนือบล็อกด้วยถ้าถ้าทำถ้าเธอสามารถตีหนักๆแต่เธอก็คงจะออมแรงไว้ แต่ยังไงก็ตามพูดถึงความหนักเนี่ยยังสู้ชัชชุออนไม่ได้ครับ เพียงแต่ว่าเธอก็เลือกเล่นวิธีที่แบบว่า save แรงมีตีเล่นไปทางนู้นทางนี้บ้างไปหาช่องบ้าง แล้วมีบางลูกนี่เคาะหยอดลงไปเลยนะครับ ก็เธอก็ได้สัมภาษณ์ไปแล้วแหละว่าเธอเน้นเล่นทางประมาณนี้นะครับ ส่วนยูฟ่าก็ต้องบอกว่าด้วยความสดใหม่แล้วก็พร้อมรับวิชาจากนุสลาเลยนะครับ โอ้โห skill ไหนมาเลยก็เธอก็พยายามแล้วก็เธอเป็นหัวเสามาก่อนนะครับ เกมรับก็ถือว่าทำดีมี floor defense แล้วก็มีการรับตบที่เก่งอยู่แล้วตั้งแต่รุ่นเยาวชน แล้วก็มีจุดตบจุดตบที่สูงนะครับ ดังนั้นเธอจะสามารถบล็อกได้มีจุดบล็อกที่สูงเช่นกันบล็อกได้ แล้วก็สามารถรบกวนการตบของฝั่งตรงข้ามนะครับ เจอเซตเตอร์ที่กระโดดสูงๆเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะไปยังไงเลยเหมือนเจอหน้าสามตลอด ก็ถือว่า ยูฟ่าเนี่ยทำได้ดีแล้วก็สร้างความหลากหลายขึ้นมา ก็ชื่นชมทั้งสองคนครับ ตอนนี้ในโซเชียลเนี่ยพูดถึงอยู่แค่สองคนเท่านั้นเองว่ายูฟ่ากับใบเตยยูฟ่าใบเตยประมาณนี้ครับ แต่แน่นอนนะครับว่านักวอลเลย์บอลสาวไทยทุกคนต้องชมนะครับว่าทำผลงานได้ดี แล้วก็คนที่เป็นอยู่มาก่อนคนที่เล่นเป็นรุ่นพี่เลยเนี่ยก็กระตุ้นรุ่นน้องไม่ว่าจะเป็นใบเตยณัฐิมากุบแก้ว หรือเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเพราะว่าใบเตยเนี่ยรุ่นเดียวกับทางชัชชุอรโมกศรีแล้วก็เป็นรุ่นน้องบีมวิชยากกลำปีหนึ่งประมาณนี้นะครับเขาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันคอยกระตุ้นเพราะว่าใบเตยเนี่ยอาจจะมีอาการยังตื่นสนามอยู่ผมเชื่อว่าต้องมีอยู่แล้วละครับแต่ว่าน้องก็พยายามแบบควบคุมอะไรประมาณนี้แล้วก็ยูฟ่าเช่นกันก็อาจจะมีตื่นๆแล้วแล้วก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับช่วยกระตุ้นซึ่งกันและกัน แล้วก็กองเชียร์ผมก็มองว่าถ้าให้กำลังใจน้องเยอะๆยังดีกว่าไปว่านะครับน้องก็จะได้มีทำผลงานที่ดีขึ้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ